วันหยุดเนาะพี่น้องโรงเรียนหยุดวัน Easter Day ของเขาทางโรงเรียนก็เลยปิดหยุดให้เทิงเสาร์อาทิตย์ร่วมกันเป็น4-5มื้อพี่น้อง ก็เลยสิพา กันขับรถไปประเทศ โปแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ บ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละพี่น้อง ใช้เวลาขับรถประมาณ10ชั่วโมงพี่น้อง ไกลคักอยู่ดอกโอ้ยมัก เพิ่นมักเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดแม่ดาบ่อยากไปนำดอกแต่ว่าเพิ่นว่า ต้องไปนำกันยามใดก็บ่ไปไปเที่ยวไสว่าซั้นก็เลยไปเป็นหมู่กันพี่น้อง น้องไอดาก็อยากเห็นทะเล ห่อข้าวไปกินนำพร้อมเด้พี่น้อง กินนำทางเมื่อยไสก็ จอดหันพี่น้องเบิ่งหุ่นได้กินข้าวผัดน้องไอดานะ มักคัก ข้าวเหนียวเบิดแม่ดาบ่ได้ซื้อข้าวเหนียวไว้ก็เลยได้หุงข้าวเจ้า ข้าวสวยแล้วก็ผัดข้าวเต็มกระปุกสองกระปุกสามกระปุกพี่น้อง เทิงผักนางหางหญ้าเทิงทอดไก่ เทิง ทอดไก่งวง แนวกินเต็มรถพี่น้องเทิงน้ำเทิงอันนั้นตู้เย็นน้อยพร้อมเคลื่อนที่ อันนั้นคือเป็นห้องน้ำนำทางเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีบริการพร้อมหม้องจอดกินข้าว ก็สำบายเนาะพี่น้องเนาะไปแบบนี้ก็ ครอบครัวน้องครอบครัวแม่ดาก็ ไปแบบสบายสบายพี่น้องติดดินจักหน้อยหนึ่งพี่น้อง คนเยอะมากเลยดาดูสิรอคิวเข้าห้องน้ำ
นะคะ ก็ว่าทุกคนปวดเยี่ยว
<laughs> ลืมขวดน้ำ
โอเค
เรียงดีๆลูกมันลงไม่ได้ถ้าไม่เรียงดีๆ กินอะไรนั่นน่ะ กินแฟนต้า ของพ่อโคล่าของลูกแฟนต้า หยุดพักกินข้าวแล้ว น้องไอดาอิ่มแล้วก็นอนหลับแล้วพี่น้องบัดนี้ข้อพับข้อเวียงอยู่ผู้เดียวข้างหลังแหละพี่น้องเอ้ย อีกยาวไกลเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยยอม เพิ่นใจเอาคักแม่ดาล่ะบ่อยากมานำเด้พี่น้องเพิ่นให้หังอยากให้มานำ ก็เลยจำใจมาพี่น้องโอ้ยนั่งรถ10 ชั่วโมงจังสิฮอดพะนะคันจอดดูกะ10 กว่าชั่วโมงพุ่นละแม่ดาว่าพี่น้องฮอดบ้านก็สิค่ำเอ้ยฮอดอั่น หม้องพักฮอดโรงแรมก็สิค่ำมาพอดีพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องชมวิวข้างทางนำกันเด้อจ้าแม่ดานี่ ก็สินอนหลับคือกันล่ะพี่น้อง เห็นน้องไอดาหลับก็อยากง่วงหลับคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ก็หลับบ่ได้ดอกพี่น้องต้องเป็นหมู่คุยกับอั่น พ่อน้องไอดาเนาะเราสิได้บ่ง่วงนอนนะพี่น้อง ไปนำกันเด้อจ้าชมวิวข้างทางไปนำกันพี่น้องจ้า ไปบ้านเรา
Tam restaurant bar
ตอนคนสวยเลยไปช่วยบ้านเรา
Kde je tady to?
Tam to vzadu, no. Ten orange.
Teď je to na hnusném místě.
ไฟแดงอีกแล้วพ่อ
Vidíš, máma ti to říká.
Dobrý, tak dobrý.
ไฟเขียวแล้ว
Tak i kdyby najednou úplně ta červená úplně.
Ty
To bude.
Tenisky.
น่ะ มอเตอร์ไซค์ ดูแลตัวเองดีๆนะ
Ne, jo?
ใจเย็นๆ มอเตอร์กาใจเย็นๆนะมอเตอร์กา ปาดพี่น้องหอดค่ำมืดพอดีพี่น้องหอดทะเล เห็นแต่ทะเลเห็นแต่เสียงคลื่น พากันจอดพักพี่น้องพากันบ่แม่นพักดอกพากันจอดเบิ่งทะเลงามยามมื้อคืน ก่อนสิเข้าไปโรงแรมพี่น้อง งามงามหนาวเย็นค่ะพี่น้องเอ้ยลมแฮงคักแฮงแน่ เบิ่งคลื่นพี่น้องแม่ดาพามาเบิ่งคลื่นไกลๆเพิ่นพู้นทางพู้นก็สิเป็นในเมือง ที่ไฟแดงๆน่ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น ทางนอกเมืองออกมาแล้วล่ะตรงหม้องแม่ดาพากันมาเช่าโรงแรมอยู่เนาะโรงแรมน้อยๆ พู้นน่ะพ่อกับลูกพี่น้อง <laughs> ออกมา ชมมัน ทะเลยามกลางคืนพี่น้องหนาวหนาวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เย็นคักเย็นแน่พี่น้องเอ้ย ลมแฮงแฮงเด้พี่น้อง หนาวเย็นหนาวเย็น ฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดห้องบ่แม่นบ้านพี่น้อง ฮอดบ้านนั่นแหละเขาเอิ้นบ้านเนาะพี่น้องมันก็แบบเป็นบ้านเป็นหลังนะพี่น้องเขาก็แบ่งเช่าจั่งซี้นะแม่ดาก็เลยมาเช่าห้องหนึ่ง นี่คือห้องนอนพ่อกับแม่ พอนอนได้พี่น้อง ราคาก็ บ่แพงหลาย ก็สมกับราคาแหละพี่น้อง มีห้องน้ำห้องหยังแล้วก็มีห้องครัวพี่น้อง น้องไอดาก็สินอนอยู่โซฟาล่ะพี่น้องโซฟาแบบโซฟาเพิ่นเอานอนได้แหมพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นสำบายแล้วเพิ่นใหญ่เป็นบ่าวเพิ่นนอนไสก็ได้ดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ ยากนำหม้องนอนห้องน้ำ เสร็จเรียบร้อยเอาของมาเก็บเรียบร้อยสิพากันออกไปหากินข้าวพี่น้อง ค่ำมืดตื่นตาแต่ว่าเงียบเงียบแหมพี่น้องบ่มีร้านอาหาร สิเปิดจักร้านย่างเลาะหา ร้านใดก็ปิดเบิดหลายแต่ร้านกาแฟร้านขนมหวานหลายหลายพี่น้องร้านอาหารเพิ่นบ่ค่อยมีเพราะว่า มันสิเปิดตอน ฤดูร้อนพู้นเขาว่าสิเปิดเบิดแถวนี้ว่าซั่นตอนนี้มันหนาวอยู่มันบ่ค่อยมี คนบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวน่ะพี่น้องมันก็เลยขายบ่ได้เขาก็เลยบ่ได้เปิด เพิ่นพ่อกับลูกหิวข้าวพี่น้องอยากกินอัน ร้านอาหารอยากกินเบียร์เย็นๆว่าซั่นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยหาก็บ่เห็นได้กลับบ้านพี่น้องเบิ่งร้านนี้ก็ปิดนี่ร้านปลาพี่น้อง พุ่นน่ะ ได้กลับมาหาแนวกินอยู่บ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> หากินแนวกินอยู่ห้องครัวนี่น้องไอดาก็สินอนนี่แหละพี่น้อง คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไปแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตาม ทุกๆการสนับสนุนช่องแม่ไอด้า CHANNEL ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย